สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกท่านครับ ร้านค้าตลาดกระปุกออมสิน ดูก่อนใช้อาจมีมูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญ ต้องการขายอย่าพลาดติดตาม ช่องประสิทธิ์ อภิสิทธิกุล กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ สาระน่ารู้เหรียญกษาปณ์และธนบัตรไทย รัชกาลที่ 9 เพื่อศึกษาและสะสม เหรียญ10 บาทโลหะสองสีพระปรางวัดอรุณ ปีพ.ศ. 2549 ขนาด 26 มม. น้ำหนัก 8.5 กรัม จำนวนการผลิต 128,903,000 เหรียญ ช่องทางติดต่อซื้อขาย โทร 0832502568 เฟซบุ๊กประสิทธิ์ อภิสิทธิกุล ถ่ายรูปให้ชัดเจนส่งมาที่ IB Line 0832502568 ติดตามช่อง YouTube ประสิทธิ์ อภิสิทธิกุล จำหน่ายชุดเหรียญกษาปณ์ สวัสดี